สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ช่อง Endoo Farm Rak จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมต้นตะเคียนทอง และต้นยางนาอายุการปลูกราวๆ สิบสอง ปี ที่วัดโคกกระชายใต้ บ้านโคกกระชาย ตำบลสายตะกู อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วัดแห่งนี้เป็นวัดที่มีความสวยงาม ร่มรื่น สงบร่มเย็น และยังมีโบสถ์ที่ทำจากไม้ผ่านงานแกะสลักลวดลายที่สวยงาม มีเสน่ห์ผสมผสานวัฒนธรรมอีสาน ชวนให้น่าหลงไหลเป็นอย่างยิ่ง อุโบสถที่วัดแห่งนี้นับเป็นจุดเด่นของวัดโคกกระชายใต้ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของตำบลสายตะกู ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แต่ที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับสายคนรักและหลงไหลต้นไม้ เมื่อเราเดินทางเข้ามาผ่านประตูโขงของวัด เราจะพบไม้ตะเคียนทองและต้นยางนาซึ่งทางวัดได้ปลูกเอาไว้เป็นแถวยาวอยู่ด้านหน้าอุโบสถหลังงามอย่างสวยงามมากนะครับ สอบถามพระภิกษุในวัดรูปหนึ่ง ถึงอายุการปลูกของต้นไม้ตะเคียนทองและไม้ยางนาที่นี่ ท่านบอกว่าอายุการปลูกไม่แน่ชัดว่าปลูกเมื่อไหร่ แต่คิดว่าน่าจะอยู่ราวๆประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีนะครับ ต้นตะเคียนทองและต้นยางนาที่วัดแห่งนี้มีการปลูกเป็นแถวยาว แถวละประมาณ สิบ ต้น มีทั้งหมด สี่ แถว แถวแรกเป็นไม้ตะเคียนทองทั้งหมดความสูงอยู่ราวๆ สิบถึงสิบสาม เมตรได้ ขนาดลำต้นน่าจะอยู่ราวๆ สองข้อมือผู้ใหญ่โอบนะครับ มีใบเรือนยอดแน่นเป็นสีเขียว เข้มทรงพุ่มกลม ลำต้นเปล่าตรงมากนะครับ เปลือกต้นสีน้ำตาลดำแตกเป็นร่องลึกตามยาวสูง และสวยงามมากๆนะครับ มีหลายคนไม่ค่อยนิยมปลูกต้นตะเคียนทองไว้ที่สวนหรือพื้นที่ของตนเอง เนื่องจากมีความคิดเห็น และเชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่มีพูดผี ปีศาจนางไม้อาศัยอยู่ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ แต่จริงๆแล้วไม้ตะเคียนทองเนี่ยนับเป็นไม้มงคลอีกไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งไม้ตะเคียนทองนั้นเป็นไม้ที่มีเนื้อไม้แข็งนะครับ ราคาแพงมากๆ คนที่รวยทรัพย์สินเงินทองนะครับ ก็ปรารถนาอยากจะได้ไปครอบครองไว้ เพื่อส่งเสริมคุณบารมียศถาบรรดาศักดิ์ เนื่องจากมีความเชื่อว่าไม้ประเภทนี้เป็นไม้ที่มีความมั่นคง แข็งแรง ทนทาน ยากจะมีอะไรมาทำลายได้นั่นเองนะครับ สำหรับต้นไม้แถวที่สองเป็นแถวของต้นยางนา ความสูงและความใหญ่ของลำต้น ก็มีประมาณเท่าๆกันนะครับ สำหรับแถวที่สามและแถวที่สี่มีต้นยางนาและไม้ตะเคียนสลับกันไป ซึ่งก็ปลูกเป็นแถวเรียงยาวสวยงามมากนะครับ ร่มรื่นมากจริงๆนะครับ สำหรับการปลูกต้นตะเคียนทองและต้นยางนาที่วัดแห่งนี้ ก็มีระยะการปลูกอยู่ที่ ราวๆสี่ คูณแปดเมตรนะครับ กล่าวคือระยะความห่างของต้นไม้ในแต่ละแถวอยู่ที่สี่เมตร ส่วนความกว้างของแถวอยู่ที่แปดเมตร ซึ่งรถสามารถวิ่งเข้าออกได้สบายมากนะครับในแต่ละแถว ต้นไม้ในแต่ละต้นจะมีการลิดกิ่งขึ้นไปเกือบ สี่ถึงห้า เมตรได้นะครับ ซึ่งก็ทำให้ต้นไม้แต่ละต้นสูงโปร่งโล่งสวยสะอาดตา และใบของต้นไม้ที่ร่วง ลงมานะครับ พระภิกษุสงฆ์ในวัดท่านก็คงจะกวาดนะครับ แล้วก็ ใบไม้เหล่านี้นะครับ ก็จะมากองไว้ที่โคนต้นเพื่อเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้นะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะปลูกไม้ตะเคียนนะครับ ร่วมกับ ยางนาเหมือนตัวอย่างที่นำมาแลกเปลี่ยนกับทุกท่านในวันนี้ ก็ได้ครับ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์และมีความสวยงามเป็นอย่างมาก และที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เพราะที่วัดแห่งนี้คาดว่าก่อนที่จะปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับ น่าจะมีการวางแผน นะครับ แล้วก็ จัด วางเป็น แผนผังนะครับ เพื่อปรับเป็นภูมิทัศน์ของวัดนะครับ ซึ่งก็มีการปลูกเป็นแถวเรียง สวยงามนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ การปลูกต้นไม้แบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นการปลูกที่มีการจัดระเบียบเป็นแบบแผนมากๆอีกแห่งหนึ่งนะครับ เพราะนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับ หากท่านชอบคลิปของช่องเรานะครับ ฝากรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Endoo Farm Rak ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ